ไปค่ะไป ออกไปหน้าบ้านแล้วพี่น้อง เฮ้ยไปได้บ่ล่ะนี่ จ้าแล้วบ่ยาย บ่ได้สิได้ไปทางวัดใช่บ่ ไม่หยังบ้านนี่ว่างแล้วบ่ที่นี่ ห้างห้านบ่บ่ที่นี่ ห้างห้านไม่ใช่จู่แล้ว เอาข้ามมา เมาร้านเคยจูเลยโอ้ย ไปทางใดแล้วฮะไปทางนี้ได้อยู่บ่ ไปจกไปจกป้าป่า จกป้าป่าไปรับหลาน ไปรับหลานที่โรงเรียน เราเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว จะไปรับหลานที่โรงเรียน ป้าดเลี้ยงไก่ฟาร์มพุ่นนะ ดำจำกำอยู่ <laughs> อ้ายนี่แหละหาท่านจะจ้างแล้วพาไปโพนทองจากมือ หลานโอ้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้ามืดครึ้มมืดครึ้มมืดครึ้ม ไปต่อ โอ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยถึงโรงเรียนไหมเนี่ยดูก้อนนี้สิ ไม่เคยจะพอที่ฉันเองตัวของเธอไม่มี แค่ที่ทำใจเธอ ไม่เอ่ยไม่พูดอะไร ก็ถึงยังไง เธอพี่อะไรต้นเนี้ยที่บ้านเรา เยอะมากนะพี่น้องเนี่ยแต่คุณยายน่ะ ไปถอนออก ใบใหญ่แห้งเปิงเริงอยู่บอนดำเนาะ แต่ถ้าเราปลูกที่กระถางเล็กมันก็จะไม่ใหญ่แต่ปลูกที่กระถางใหญ่มันจะใหญ่มากเนาะ ว้าวนอนเฮียงกันลองลองเป็นตะลิโตแท้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก็จะอ่าไปหาน้องข้าวหอม ไปไปรับหลานเนาะนะคะแล้วก็ได้เวลาคือเก่าแหละพี่น้องนะคะตอนนี้ก็คือ อ่า บรรยากาศ ไม่มีฝนเหมือนทุกวันเนาะทุกมื้อก็จะมีฝนเนาะพี่น้องนะคะ ทุกวันเขาจะมีฝนนะคะ แต่วันนี้ไม่มีฝนเนาะ เราก็ถ่ายของเราไปเรื่อยๆละเนาะก็แล่นข้ามถนนหนทางเนาะ หมาเขาเทื่อเราก็ นอนซื่อๆคือก็แล่นใส่ ขี่ช้าบ่ได้เดะถ้าหม้องใดมีอั่นหมาเราก็ต้องขี่เร็วๆแหน่เนาะ ต้นไม้ต้นเนี้ยเป็นต้นไม้ที่แบบ ก็จั่งมีคนมาตัดมาแต่งนี่เดะพี่น้องมันงามมันงามงามงามนะคะ อ่ะต้นไม้สีม่วงๆไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไง ที่เราปลูกหน้าบ้านเรามันจะเป็นดอกสีม่วงๆเนาะ เอาไปปลูกสองสามต้น ใครเข็นอะไรไปเนาะเนี่ย ถ้าเราขับช้ามันก็จะอยู่ที่เจ็ดแปดนาทีนะคะ หรือสิบนาทีประมาณนั้นแหละพอดีกับน้องข้าวหอมเลิกแล้วก็ อ่าก็ เอ่อบ่ขับช้าเกินไปบ่ขับเร็วเกินไปเอาเนาะเอาแค่แบบ พอมองได้เนาะพอเห็นพอภาพไม่สั่นเท่าไหร่เนาะนะคะ เอาคือพ้อคุณยายซุมื้อจ้ะ เนาะคุณยายกับหลานเนาะโยกกันไปไสน้อนี่เนาะ มื้อเช้าก็พ้อแล้วตั่วมื้อเช้ารอบหนึ่งเนาะ โยกกันไปไสน้อคุณยายกับหลาน โยกกันไปทางใดน้อยายกับหลานเนาะขี่ล้อพี่น้องภาษาอีสานเอิ้นว่าขี่ล้อเนาะ ขี่ล้ออ่า ล้อแบบซุกเอาล่ะพี่น้องเข็นเอาเนาะอ่าเข็นเอา โยกเข็นนะคะ โอ๊ยโอ๊ยสบายแท้ เจ้าของถนนเจ้าของถนนลงมาอยู่ข้างล่างเด้มื้อนี้ซุเทื่อเจ้าของถนนนี่สิขวางทาง ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วก็จะประมาณ สามถึงสี่นาทีเนาะฮอดโรงเรียนน้องข้าวหอมประมาณนั้นนะคะตรงนี้ก็มาถึงตรงนี้ประมาณสี่นาทีเนาะไม่เกินนั้นนะคะสามถึงสี่นาทีก็จะถึงโรงเรียนน้องข้าวหอมนะคะ นี่ก็คือต้นไม้ที่เพิ่นตัดลงเนาะพี่น้อง ที่เมื่อหลายมื้อก่อนนะคะ ตอนนี้ใบมันเริ่มเหี่ยวแล้วแหละตอนแรกๆมันก็บ่เหี่ยวดอกเนาะ ต้นใหญ่เนาะมันหักลงมาจากจากวัดนี่ เขตวัดนี่นะคะ แต่เพิ่นก็ปฏิบัติการเร็วอยู่อันนี้ต้นสามพัน สามพันงาเด้อพี่น้องนะคะ เขาเอิ้นว่าต้นสามพันงาเนาะ สามารถเอาไปรักษา โรค รูมาตอยด์เอ้ยอะไรเขาเรียกอะไรนะรูมาตอยด์ป่ะพี่น้องนี่เนี่ย อ่า เจ็ดอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลืมละลืมละที่มันจะเป็นตุ่มๆไหม เป็นเหมือนขี้กระตอดไหมเอิ้นหยังก็บ่รู้ตาปลาตาปลา ไปรักษาตาปลาได้เนาะต้นเอ่อสามพันงา มันก็จะขี่ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็พาน้องข้าวหอมมาเสร็จนั้นเดี๋ยวจะพาไปเลาะ นำรั้วโรงเรียนแล้วก็ ถ่ายเนาะเมื่อวานนี้ย่างเมื่อยนะเดี๋ยวจะไปถ่ายนา ถ่ายเอ่อสระลอยแหน่ถ่ายนาแหน่เนาะก็สับสลับสับเปลี่ยนกันไป นี่เพิ่นมาจกสระเด้อพี่น้อง มือยักษ์มือใหญ่มากเลย มือยักษ์มือยักษ์มือใหญ่มากเลยเนาะ เมื่อวานนี้เซ็นไม่ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะ เออค่อยๆทำไปเนาะจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนนั่น อ่าเพราะว่าเรามีกล้องเครื่องเดียวเนาะนะคะตอนนี้เรามีอยู่เครื่องเดียวนะคะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่เนาะอ่า มีเครื่องเดียวเราต้องนอกจากจะเอาไป อัพ Wi-Fi ลูกเนาะนะคะถึงจะสามารถดูได้เนาะ เพราะเรามีอยู่เครื่องเดียวนะ ถ้าเอา Wi-Fi ไปดูก็อาจจะโอเคอยู่เนาะไปนั่งอัพ Wi-Fi เพราะว่ามัน คนละรหัสเนาะ นะคะขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามารับชมให้เป็นกำลังใจเอาเนาะนะคะ อ่าบ่มีคลิปใหม่ๆก็เอาคลิปเฮาขี่รถไปนำทางนี่ล่ะพี่น้องนะคะเพราะว่ามันก็บ่ได้ซ้ำกันดอกมันก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ภาพเคลื่อนไหวอยู่เนาะถึงแม้ว่า บริเวณต้นไม้ก็จะเป็นที่เดิมที่เก่านั่นล่ะเพราะว่าเราถ่ายไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็บ่ได้แม่นเหตุการณ์เก่าเดะ มันก็ล้างภาพใหม่ไปเรื่อยๆเนาะก็มีรถ มาเคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าเราใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะนะคะนะมันก็จะบ่เป็นภาพซ้ำแบบเดิมหรอกนะคะอย่างน้อยมันก็มีรถนั่นแหละวิ่งอยู่ตามท้องถนนนะคะ ถ้าเราไปถ่ายนามันก็เป็นนาเนาะมันก็บ่ค่อยมีรถมีลาถ้าถ่ายนำถนนมันก็จะมีรถมีหยังมา แล่นมาหยังแหน่เนาะนะคะ เมื่อวานนี้ถ่ายภาพไว้เยอะมากแต่ว่า โดนลบเพราะว่าลบมันเต็มนะเลยได้ลบออกเพราะว่าบ่ลงจักเทื่อมีแต่ถ่ายถ่ายถ่ายเต็มไปเบิดเนาะนะคะ ถ่ายไว้ถ่ายไว้เนาะ เอ๊ะจะ กี่นาทีแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วอ่ะขอขอตัวลงไลฟ์ก่อนขอตัวลงวิดีโอก่อนนะคะขอบคุณมากมายฝากสับไลค์สับแชร์ subscribe ให้ข้าวหอมนฤมลด้วยนะคะ